ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Info ช่องที่พาคุณไปอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ถ้าคุณรักในความเร็วเทคโนโลยีและการออกแบบที่ล้ำสมัยคุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ กับสุดยอดยนตรกรรมจากค่าย BMW นั่นก็คือ BMW M9 รุ่นปี 2025 รถที่ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งความแรงและความหรูหรา BMW M9 ปี 2025 เปิดตัวมาพร้อมรูปลักษณ์ที่สะกดทุกสายตา ด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุคโดดเด่นด้วยเส้นสายเฉียบคมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่สุดดุดันพร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และดีไซน์ที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ M9 ไม่ใช่แค่ดูเร็วแต่เร็วจริงทุกมุมมอง ขุมพลังของ M9 นั้นน่าทึ่งไม่แพ้รูปลักษณ์ภายใต้ฝากระโปรง คือเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.4 ลิตรทวินเทอร์โบที่ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดประสิทธิภาพสูง รวมพลังกันได้มากถึง 750 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุด 950 นิวตันเมตร การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วระดับซูเปอร์คาร์ และยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่ให้การยึดเกาะถนนแบบไร้ที่ติ ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้สามารถปรับได้ตามสภาพถนน ด้วยเทคโนโลยีช่วงล่างแบบ Adaptive พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลังเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่โดยเฉพาะเมื่อต้องเลี้ยวในพื้นที่แคบหรือเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง โครงสร้างของตัวรถเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงยกระดับสมรรถนะและความปลอดภัยไปอีกขั้น เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีอย่างลงตัว ภายในตกแต่งด้วยหนังเมริโนแท้ตัดเย็บด้วยมือพร้อมไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์หน้าจอแสดงผลโค้งแบบพาโนรามา เชื่อมต่อทั้งหน้าจอผู้ขับและจอกลางอินโฟเทนเมนต์ให้ความรู้สึกล้ำยุคและใช้งานง่าย ระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดของ BMW ที่ฝัง AI อัจฉริยะไว้ช่วยจดจำพฤติกรรมของผู้ขับและปรับตั้งค่าต่างๆ ให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติตั้งแต่ระบบแอร์เพลงโปรดจนถึงรูปแบบการขับขี่ทุกอย่างสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง หรือจะใช้งานผ่านปุ่มควบคุมแบบสัมผัสก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด ในด้านการเชื่อมต่อ M9 ปี 2025 มากับระบบ 5G ในตัวรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA เชื่อมต่อกับบ้านอัจฉริยะและสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน BMW บนมือถือไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถล็อกปลดล็อกตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ หรือแม้แต่สั่งให้รถเคลื่อนตัวออกจากที่จอดโดยไม่มีใครอยู่ภายในรถก็สามารถทำได้ BMW M9 รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์สมรรถนะสูง แต่ยังเป็นเครื่องมือแสดงออกถึงรสนิยม ความสำเร็จและวิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่มันผสมผสานความเร็วเทคโนโลยีและความหรูหราเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะกับผู้ที่ต้องการที่สุดของที่สุด ทั้งในด้านสมรรถนะและประสบการณ์การขับขี่ หากคุณกำลังมองหารถที่เป็นได้ทั้งซูเปอร์คาร์สุดเร้าใจและยานยนต์แห่งอนาคต BMW M9 ปี 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามฝากกดติดตาม New Car Info เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชม